นี่คือรถตำรวจที่ทำให้ผู้ร้ายต้องหนาวสั่นปะโถว่าสั้นเลยทีเดียว Nissan Fairlady สองสี่ศูนย์ แซด จี Highway Police Car เราต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ญี่ปุ่นเผชิญกับปัญหารถซิ่งความเร็วสูงบนทางด่วน จนรถตำรวจธรรมดาเนี่ยตามไม่ทันทำไมพี่ไม่ตั้งด่านวะ ก็ไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนนะครับ จนได้เจ้า สองสี่ศูนย์ แซด จี คันนี้มาเป็นอาวุธลับที่ไม่ธรรมดาเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะฮะ โดดเด่นด้วยจมูกไฟเบอร์แบบยาวพิเศษ มีครอบหน้าไฟอะคริลิกและโป่งล้อ wide over fender ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ในตำนาน ไส้ในหัวใจของมันก็ไม่ธรรมดาครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หก สูบเรียง ให้พลังและความเร็วที่สามารถไล่ตามรถซิ่งยุคนั้นได้แบบสบายสบายแม่ไปจูนที่ไหนเนาะและสิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือมันมีเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะครับที่ถูกดัดแปลงเป็น Highway Police Car จนถึงทุกวันนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุครถซิ่งบนทางด่วนญี่ปุ่นไปโดยปริยาย Nissan Fairlady สองสี่ศูนย์ แซด จี มันไม่ใช่แค่รถสปอร์ตนะครับแต่มันคือตำนานผู้พิทักษ์ความเร็วบนท้องถนนแห่งแดนอาทิตย์อุทัยผมว่าพวกนักซิ่งญี่ปุ่นกลางคืนเนี่ยเห็นรถคันนี้แล้วไปสมัครเป็นตำรวจกันเพียบแน่นอนเลย